โอเค สวย พ่อครับตอนนี้เราอยู่ที่หอดูดาวนะ ซึ่งผมก็จะมา ตามหาซองยาวนะทุกคน ถามว่าทำไมต้องตามหาซองยาว ก็เพราะว่า ผมเนี่ย เพิ่งฟุกนะ ใช้คำว่าฟุก สุ่มได้ deadeye ถาวรนะผม คือแบบอารมณ์เหมือนแบบเห่อของใหม่อะ เห่อปืนใหม่อะนะทุกคน โอเค แล้วก็มาตามหากันนะ ซึ่งเวลาผมเล่นกับเพื่อนๆเนี่ย ใน บรรดาเมืองที่ผมลงเนี่ย ผมว่า หอดูดาวเนี่ย เจอลูกซองยาวแบบเยอะมากๆเลยนะ ผมเจอแบบโคตรบ่อยอะ ผมเลยตัดสินใจลงเมืองนี้นะ ก็มาดูกันว่าเราจะเจอไหมนะ เพราะว่าเจอแหละนะ ยังไงก็เจอ โอกาสเจอนี่คือแบบ 99.9999% เลยนะ นี่ เขียนไว้ซะเยอะเลยนะ ให้ทุกคนเสียงเท้าใครวะ เดี๋ยวนะ มีคนอีกแล้วเหรอ โอ้โห คือแบบ อะไรวะ ซองยาวก็ยังไม่เจอ เจอคนอีกแล้ว โอเค ไล่ล่าเลยนะทุกคน อยู่ไหนวะ เผื่อเขาจะมีซองยาวนะ นี่ คนก็ไม่เจอ ซองยาวก็ไม่เจอนะทุกคน โอ้โห สภาพ เอ้ย ด้านหลัง แหม พูดไม่ทันขาดคำนะ เรียบร้อย โอ้โห เกือบตายเลยผม โอ้โห ดีนะ เป็นซอง8นัด ถ้าเป็นแบบปืนลูดนี่ผมว่าน่าจะสู้ไม่ได้นะ โอ้โห ยิงคมจริงคนนี้ แต่ก็ยังไม่เจอซองยาวนะ โอ้โห คือปกติเวลาผมเล่นกับเพื่อนๆเนี่ย 2คน 3คนเนี่ย เจอแบบบ่อยมากนะ บางทีแบบ 4-5 กระบอกเลยนะในเมืองนี้เนี่ย นะ ทุกคนครับ คนบวกกันด้านหน้า ผมว่าจะเป็นซองยาวนะ เฮ้ย ยังไง โอเค โอ้โห เขาไหวตัวทันว่ะ แล้วก็ดันเลยนะทุกคน เมื่อกี้ใช่เสียงซองยาวหรือเปล่าวะ ผมฟังเสียงไม่ชัดอะ แต่เป็นลูกซองอะที่แน่ๆเป็นลูกซองอะผมว่า เนี่ยซองยาวนะ โอเค มาดิ เป็นยังไง เป็นพก ไปเข้าหัวทุกคน เอ้ย นี่ไงทุกคน ซองยาว ซองยาวปะ นี่ทุกคนได้เล่นแล้วนะ deadeye ของผม โอ้โห ตามหามาทั้งเกม คนเหลือ10คนแล้วเนี่ย โห ได้ยิงไหมไม่รู้นะ แต่ที่แน่ๆคือแบบได้ถือแล้วนะ โอเค ฟาร์มของแล้วนะทุกคน โอเค เราออกล่าคนเลยนะทุกคน เราได้2คู่ใจ เอ้ย นี่ไง โอ้โห คนมาอีกแล้ว โอเค สวย ดีแล้วนะ มาก็ดีแล้ว ผมจะได้แบบ ลองปืนใหม่ให้ทุกคนดูไงนะ วิ่งไปไหนเนี่ย เอ้ย โอเค ทุกคนเราดันเลยนะ เฮ้ย กดไอ้วอลไม่ติด เฮ้ย นี่ไง โอ้โห ซองใหม่นะ เล่นกูเกือบตายเลย <laughs> อะไรวะเนี่ย โอ้โห แต่หน้าจอผมเริ่มกดไม่ติดแล้วอะทุกคน อะไรวะเนี่ย กดปิดไอ้วอลไม่ได้นะ โอ้โห แต่ก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าแบบเรามีซองใหม่ไงคือแบบโอ้โห ของดีอะครับ โอเคเราฟาร์มศพที่เรายิงได้ก่อนนะ ให้ทุกคนคนวิ่งขึ้นป้อมถูกปะ เฮ้ยผมพูดอะไรวะเมื่อกี้ คนวิ่งขึ้นป้อม อะไรวะเนี่ย ลิ้นพันหมดแล้วนะทุกคน เอ้ยได้ไงหน้าก็มีคน เขาเห็นผมไหมวะ โอ้โห ตาดีแท้สุดหล่อ โอ้โห ด้านหน้านี่ก็มีคนนะทุกคนโอ้โห อยู่ตรงกลางอีกแล้วอะไรวะเนี่ย เราต้องเคลียร์ตรงไหนก่อนนะ นี่เขาโยนมาไม่ถึงนะทุกคนมาฝั่งนั้นอะ โผล่วัดดิตรงไหนวะ โอ้เขาไม่โผล่เลยวะ ไม่โผล่หรือผมไม่เห็นไม่รู้นะ เป็นยังไง เราจะไม่ออกนะทุกคนผมว่าเขา คนบนป้อมน่าจะออกก่อนนะ ถ้าเขาออกเนี่ยผมสามารถยิงหัวเขาได้นะ นี่เป็นไง คิดวิเคราะห์แยกแยะนะ ทำได้ไม่ได้ไม่รู้นะแต่คิดไว้ก่อนพูดไว้ก่อนนั่นไง เป็นไงทุกคนเข้าหัวเฮ้ยเดี๋ยว โอ้โหปืนสับไม่ติด ตายไปเนี่ย น่ารอดนะทุกคนผมว่ารอดปะวะ โอ้โห อะไรคือผมได้ เล่นซองยาว skin ใหม่แล้วยิงคนแค่คนเดียวโอ้โห สภาพจริงๆผมต้องไปเล่นโหมดไหนนะทุกคนที่มันจะได้เล่นแบบ ซองยาวนานๆอะไรอย่างนี้นะ โอ้โห โอเคเดี๋ยวไปหาโหมดมาเล่นใหม่แล้วกันนะทุกคน ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็แค่นี้แหละนะเป็นกำลังใจให้ซองใหม่ผมด้วยนะ